สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเปามารินนะฮะ แล้ววันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ากลับสู่เวลาเดิมปกติของเราแล้วนะฮะ การไลฟ์ช่วงห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับ ที่ห่างหายไปนานนะครับ ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีสลับไป work from home บ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเจอกันเช่นเดิมนะครับห้าโมงเย็นนะครับ จันทร์อังคาร วันพฤหัสศุกร์นะครับ ส่วนวันพุธเนี่ยก็จะเป็นช่วงสี่โมงเย็นนะครับ ทาง Shopee ด้วยนะครับผม มาวันนี้นะครับมีหูฟังนะครับ เอามา unbox ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ามันมีความน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะฮะ นี่ไง โอ้โห ซูมมือ ซูมมือไม่ไม่พอยังไม่ชัดอีกนะ <laughs> อ่า นี่นะครับ Tanchjim Hana New Version นั่นเองครับผมอ๋อต้องบอกว่าตัว Hana เนี่ยนะครับ เมื่อสักปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยออกเป็นรุ่น Hana ปกติมานะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางร้านยังไม่ได้เอาเข้ามาจำหน่ายนะครับ แต่ว่าพอมาปีนี้ปุ๊บเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น Hana สองพันยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันก็ได้นะครับผมเขาทำการอัปเกรดในเรื่องของรูปร่างหน้าตาใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเสียงจูนมาใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้เนี่ยพอได้ลองฟัง demo แล้วเกิดแบบโอ้โหความรู้สึกที่แบบชอบมากนะครับ ก็สั่งมาขายซะเลยนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเสียงดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูพวก accessory ข้างในด้วยนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยถ้าคุณผู้ชมซื้อไปปุ๊บนะครับ จะได้อะไรบ้างนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาก่อนตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือมีสินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับผม ส่วนใครที่สนใจอยากเข้ามาทดลองฟังเนี่ย เดี๋ยวแวะมาลองที่สาขาอมรินทร์พลาซ่าก่อนได้นะครับ ก็เดี๋ยวไลฟ์จบแล้วจะเอา demo ไปไว้ที่สาขาเรือธงให้นะครับ ก็จะได้แวะเข้ามาทดลองกันดูนะฮะ มาเดี๋ยวมาทำการเปิดกล่องดูข้างในกันดีกว่านะฮะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ชึบ นี่นะฮะตัวแพ็กเกจของเขานะครับ ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ถือว่ามีขนาดกลางๆนะ ไม่ได้รู้สึกใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าพวกดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีแบบมีลวดลายนิดนึงนะ ตรงแพ็กเกจของเขาเห็นไหมสวยงามดีนะครับผม จริงๆกล่องข้างในเนี่ยนะครับ มันจะสวยมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัว demo เนี่ย <laughs> แต่พอเป็น demo แล้วเนี่ย เห็นไหมมันก็อาจจะมีแบบมีบุบๆเบี้ยวๆบ้างนะฮะ อ่ะ มาเดี๋ยวให้ดู โอ้โหไง เปิดออกมาก็เจอกับตัวโลโก้แบรนด์เขานะครับ ก็ดูสวยงามดี อ้าว ลืมข้ามด้านหลังไปนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังสักนิดนึงแล้วกันนะ อ่าได้ละได้ละโอเคนะฮะ ตัวสเปคของเขานะครับก็ระบุเอาไว้อยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับก็จะเป็น Dynamic Driver นะครับเป็น ดี เอ็ม ที Technology เป็นเวอร์ชั่นที่สามนะครับของทางแบรนด์เขานะครับ ดี เอ็ม ที ที่ว่านี้ก็คือเป็น Dual Magnet นะครับผมก็คือใช้แม่เหล็กสองตัวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับค่าโอห์มนะฮะอยู่ที่สามสิบสองโอห์มนะครับความไวหนึ่งร้อยสิบ ดี บี นะครับก็ถือว่าขับง่ายนะครับไม่ได้กินกำลังขับอะไรมากนะครับจะต่อเล่นผ่านเครื่องเล่นเพลงนะครับหรือว่าต่อผ่านหางหนูเข้ากับสมาร์ทโฟนอะไรแบบนี้ก็สามารถขับเล่นได้สบายๆนะครับไม่ได้กินกำลังเยอะมากมายอะไรนะฮะ นี่นะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ <laughs> อ่านไม่ออกแล้วนะฮะ นี่ ตัวไดอะแฟรมนะครับเขาก็บอกว่าเขาใช้เป็น แอล ซี พี นะครับหรือว่า Liquid Crystal Polymer Diaphragm นั่นเองนะฮะตัวไดอะแฟรมแบบนี้เนี่ยทาง เอ่อหลายๆค่ายก็จะเลือกใช้กันครับเพราะว่ามันตอบสนองไวนะครับ ชึบ เปิดขึ้นมาครับ นี่นะครับก็จะเจอกับตัว กล่องนะครับที่เป็นกล่องพวกแบบใส่อ c เซสซอรี่มานะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับ ข้างในเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นตัวหูฟังนะครับก็จะอยู่แบบนี้เลยนะฮะส่วนอันนี้ที่ขาดก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมก็ มันจะกล่องเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามันจะแน่นนิดนึงนะครับมันจะฟิตพอดีมากคือต้องค่อยๆเอาออกมานะคือถ้าดึงแรงอ่ะมันก็จะขาดแบบนี้แหละนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำเตือนให้คุณผู้ชมนะถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องระวังอย่าดึงแรงนะฮะเดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้ออกมาให้ดูก่อนอันนี้ก็เป็นตัวสายของเขานะครับผม ชึบ เวลาเอาออกเนี่ยมันจะยากนิดนึงเพราะว่า มันจะแน่นพอดีกับตัวไอ้นี่มากเลยกับตัว ไอ้ซ็อกเก็ตที่เขาเว้นที่เอาไว้นะฮะ ฮึบ ต้องใช้ การเขย่าช่วยนะฮะชึบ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  ถามว่าวันนี้จะเอาออกไหม <laughs> แน่นจริงนะฮะอันนี้ต้อง ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอันนี้ออก ชึบ อึ๊บอ่านี่นะครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับนั่นก็คือเคสนั่นเองโอ้โห ขาวโบ๊ะนะฮะตัวนี้บอกเลยว่า ตัวเคสของเขาเนี่ยสวยงามมากนะครับเป็นสีขาวนะแล้วก็ตัวซิปที่รูดอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะมาเป็นสีแบบ rose gold นะครับก็เป็นสีเดียวกันกับตัวหูฟังนั่นเองนะฮะเดี๋ยวให้ดู ชืบ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะยังไม่มีอะไรนะครับผม มันก็เป็นเคสแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะบุผ้าไว้นะครับผม อ่า เป็นเคส อันนี้ก็ดูสวยงามดีนะครับสำหรับตัวเคส คือถือแล้วแบบน่ารักอะนะฮะ คุณผู้หญิงน่าจะชอบนะ เออ นี่นะฮะ มา เดี๋ยวมาดู accessory อย่างอื่นกันนะครับ กล่องนี้นะฮะ แกะออกมาก็จะเป็นในส่วนของคู่มือแล้วก็พวกจุกนะครับ นี่ จุกเขาก็มีมาให้ทั้งหมด หก คู่นะครับ หก คู่ หก ไซส์นะฮะ อ้าว โทษครับผม หลุดเฟรม นี่นะฮะ ก็จะมี หก คู่ หก ไซส์นะครับ ก็สามารถที่จะ เอ่อ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตามความชอบเลยนะฮะ ชึบ เขาบอกว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ในส่วนของฝั่งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ตัวจุกที่ปากกว้างนะครับ มันก็จะเน้นในเรื่องของเสียง เอ่อกลางแหลมที่มันมีความคมชัดขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นจุกที่มันปากจะแคบกว่านะครับ มันก็จะได้ในเรื่องของตัวเบสกับเนื้อเสียงที่มันดูอิ่มหนาขึ้นนะฮะ นี่นะครับผม รูเสียบไม่ใช่รูเสียบตัวท่อนำเสียงมันเนี่ยก็จะมีขนาดที่ต่างกันนะฮะ ถือว่าค่อนข้างที่จะ ต่างกันพอสมควร ยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนเล่นกันดูนะครับ ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วก็ถ้าชอบแบบโทนที่เป็น เน้นเบสหน่อยเนี่ยนะครับ ก็ไปหยิบเป็นจุกนี้แล้วกันนะฮะ แต่ถ้าชอบโทนแบบโปร่งๆนะครับ เสียงกีตาร์ชัดๆเนี่ยก็จะมาเป็นจุกแบบรูกว้างๆแบบนี้นะฮะ ฮึบ นะอันนี้จุกไปแล้วนะครับ ออกไปก่อน มาดูตรงนี้กันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ใบอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ เป็นภาษาจีนหมดเลยด้วยนะฮะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ อ่ะหนึ่งใบนะครับ ก็มีใบ warranty card นะครับ ซึ่งถ้าซื้อกับร้านมั่นคงเนี่ยก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็ใช้เป็นตัวกล่องกับใบเสร็จเฉยๆนะฮะ แล้วก็มีนี่เลยนะครับ มีการ์ดแบบน้องฮาน่านะครับผม โอ้โห น่ารักเชียว ก็เอาไว้เก็บสะสมได้นะครับ ข้างหลังก็จะมีพวก คิว อาร์ code ของทางแบรนด์เขานะฮะ เป็นช่องทางการติดต่อนะฮะ อันนี้ก็ สวยงามน่ารักดีทีเดียวนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังกับตัวสายบ้างนะครับผม หูฟังไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่ <laughs> หาหูฟังไม่เจอซะแล้ว นี่นะครับผม ตัวหูฟัง โอ้โห เดี๋ยวเอาให้ดู สวยมาก นี่ โลโก้ของ ของแบรนด์เขานะครับ ข้างนี้เนี่ยก็จะเป็น เป็นรูปเหมือนเป็นเทวดาป่ะ ใช่ไหมหรือเปล่า น่าจะใช่แหละนะ <laughs> เหมือนไอ้เนี่ยอะไรนะไอ้หน้าปกเนวาน่าป่ะไอ้ไอ้ เอ่อ In Utero อะไรสักอย่างเลย เออ ส่วนด้านนี้ก็จะเขียนว่า Hana นะครับผม นี่ faceplate ก็ดูเป็นสีขาวสะอาดตานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงบริเวณขอบขอบเขาสักหน่อยดีกว่า ขอบขอบของเขาเนี่ยจะเป็นสี rose gold นะครับ ตรง shell ของเขาเนี่ยนะฮะ ก็เป็นสแตนเลสนะครับผม วัสดุที่ใช้ทำนะฮะ ก็จะมี port ระบายแรงดันนะครับ แล้วก็เป็น port เบสนะครับผม แล้วก็ตรง shell ด้านในตรงนี้เนี่ย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ ก็จะเขียนว่า Tanchjim นะครับ Hana นะครับ ตัว L ก็เป็นข้างซ้ายนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะตัว R ก็จะเป็นข้างขวา นี่นะฮะ สวยงามมากๆนะครับ งานของเขาเนี่ยถือว่ามีความพรีเมียมเลยนะครับ ถ้าใครที่ กลัวหรือกังวลว่ามันจะเป็นรอยนะครับ ก็ซื้อพวกไอตัวที่เป็นซองใส่ของ Campfire นะครับ หรือใครที่มีอยู่แล้วก็เอามาใส่แยกได้นะ เพราะว่างานมันค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ซองเอาไว้หรือไปกระทบกระทั่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกิดรอยได้นะครับผม แต่อย่างของ demo เนี่ยมันก็จะมีริ้วรอยอยู่บ้างนะฮะ เพราะว่า อาจจะไม่ได้เก็บแบบว่าทนุถนอมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย คือรูปทรงของเขาเนี่ยมันจะคล้ายกับ ตัวที่เขาเคยออกมาก่อนหน้านี้ตัวสร้างชื่อของเขาอ่ะไอไอตัวออกซิเจนนะครับผม คือเป็นรูปทรงเดียวกันเลยนะฮะ การสวมใส่ก็มีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ คล้ายกัน fitting เนี่ยถือว่าถ้าใครที่ใส่ตัวออกซิเจนได้นะครับ ก็ใส่ตัว Hana ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นตัว นี่ให้ดูตัวสายเขานะฮะ ตัวสายเขาก็จะเป็นสายทองแดงเคลือบเงินนะ ชืบ นี่ มาแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม ตัว shield ก็จะหุ้มมาเป็น shield ใสนะครับ มองเห็นเนื้อสายข้างในได้ดีนะฮะ นี่ แล้วก็จะมีเขียนว่า Hana อยู่ตรง wire splitter นะครับผม ตัวแจ็คก็จะเป็นขนาด สามจุดห้า มิลนะครับ เป็นแจ็คตรงนะครับผม ส่วนตัวขั้วของเขาก็จะเป็นแบบ ทู pin นะฮะ นี่เป็น ทู pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับผม ก็จะมี mark บอกเอาไว้นะ ว่าเป็นข้างไหนเป็นข้างซ้ายข้างขวานะครับ เนี่ยถ้า ถ้าจุดสีแดงนะครับ ก็จะเป็นข้างขวานะครับผม อ่า สังเกตง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาประกอบก่อน
พี่เอ๋มาสวัสดี
สวัสดีพี่เอด้วยครับผม เรือธงเปิดแล้วนะครับพี่เอ ว่างแวะมาได้นะฮะ ชืบ อ่ะทางนี้ ชึบจิ้มเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะฮะ คือมันตัดกันหมดเลยนะครับ ทั้งในส่วนของตัวปลอกตรงขั้วของเขานะครับ ก็จะเป็นสี rose gold แบบเดียวกับตัว shell ของเขานะฮะ แล้วก็เขาก็ทำแบบเป็น mark ให้มันมีความใสนิดนึงนะ ให้มันตัดกัน ให้มันเหมือนแบบเป็นเข้าคู่กับตัวสายตรงนี้ด้วยนะ ให้มันดูมีความแบบ ลงตัวนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับผมสำหรับตัว Hana New Version นะครับ อ่ะนี่นะครับ เรื่องการสวมใส่เนี่ยก็ ถือว่าใส่สบายใส่ง่ายนะครับสำหรับผมเนี่ยผมใส่ได้พอดีเลยนี่นะฮะตอนที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับผมมันเป็นเพราะ ตัวการออกแบบ shell ด้านในของทางแบรนด์เขานะครับเขาออกแบบมาแล้วมันมี fitting ที่ดีนะครับ คือคนที่มีใบหูเล็กก็สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงท่อนำเสียงที่มันยื่นเข้าไปในหูขนาดมันไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็ตรง shell ด้านในเนี่ยมันไม่ได้มีความแบบคมหรือว่ามีขนาดที่ใหญ่อะไรนะครับ เวลาที่มันอยู่ในหูเราเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไปทิ่มหรือไปง้างโดนส่วนบริเวณรอบๆหูด้านนอกนะครับ มันก็จะทำให้แบบใส่ได้สบายไม่เจ็บนั่นเองนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือตัวจุกของเขานะฮะ ตัวจุกที่ แบรนด์เขาให้มาเนี่ยนะครับ มันมีความนุ่มมากนะครับ นุ่มในแบบ ที่เราจับแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบ เอ่อ feeling มันดีอ่ะ คืออาจจะไม่ได้นิ่มถึงขั้นกับ อ่า Spin Fit นะ ไม่ได้นิ่มขนาดนั้น แต่ว่ามันให้ผิวสัมผัสที่ละมุนมากนะครับ เวลาที่เราสวมเข้าไปแล้วเนี่ย คือผมแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนจุกเลยนะครับ ใน ปกติแล้วถ้าเป็นพวกหูฟังสไตล์อย่างเงี้ย ผมอาจจะมีเปลี่ยนไปใช้พวก Spin Fit บ้าง หรือไปใช้ E-Pro บ้างนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยผมใช้จุกเดิมๆได้เลยนะครับ คือแบบใส่แล้ว ให้ความรู้สึกที่ดี ไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็ใส่ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ ส่วน เรื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันจะคนละแนวกับตัวออกซิเจนนะ ถ้าใครที่เคยฟังออกซิเจนมาก่อนเนี่ยจะรู้สึกว่าไอ้ตัวออกซิเจนเนี่ยมันจะมีความ เสียงเบสที่หนักแน่นนะครับ Impact แรง แล้วก็เสียงกลางแหลมเนี่ยมันจะมีการ boost ขึ้นมาให้มันมีความคมจัดจ้านหน่อยนะครับ เวลาฟังแล้วมันรู้สึกสนุกคึกคักนะครับ แต่ว่าในรุ่นที่เป็น Hana นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาโทนแบบนุ่มๆ เนียนๆนะครับ เขาจะเด่นในเรื่องของเสียงนักร้องนะครับ ที่เป็นเสียงร้องที่ฟังแล้วแบบเพลิดเพลินมาก เป็นเสียงร้องที่ออกโทนนุ่มหน่อยๆนะครับ แต่ว่าตำแหน่งเสียงร้องของเขาเนี่ยมันจะอยู่ตรง ขยับขึ้นมาด้านหน้าแบบนิดเดียวนะครับ จิ๊ดเดียวจริงๆ เพื่อให้เสียงชิ้นดนตรีเนี่ยนะครับมันไม่มากลบนะฮะ เวลาฟังแล้วเนี่ยมันจะได้บรรยากาศในการฟังที่รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ฟังได้เรื่อยๆ สบายๆนะครับ เป็นเสียงร้องที่ติดนุ่มหวานนิดๆนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกคำร้องได้ดี ถ้าใครที่ชอบเพลงที่เป็นสไตล์แบบว่าเน้น vocal นะครับ ไม่ ที่แบบเนื้อไม่ได้รู้สึกแบบหนาจนเกินไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับเสียงร้องนะครับ ส่วนเบสเนี่ยจะเป็นเบสที่ไม่ได้กระแทกแรงมากครับ มันจะเป็นเบสสไตล์แบบนุ่มเนียนนะครับ เนื้อเสียงของเขาเนี่ยมันจะดูเป็นเบสที่กลมนะครับ แล้วก็การลงน้ำหนักของเขาเนี่ยมันจะลงแล้วมัน รู้สึกว่าเหมือนเบสมันลงดึ๊บลงไปปุ๊บแล้วมันก็เก็บคืนตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างไวนะครับ มันจะเป็นเบสที่ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันหนาจนเกินไปหรือว่ามี Impact ที่แรงมากนักนะครับ มันจะมีความแบบกลมกล่อมของมันเองนะครับในตัวเบสของเขาเนี่ย เวลาฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันเพลิดเพลินนะครับ เพราะว่าตัวเบสตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น แนวที่แบบฟังได้เรื่อยๆนะครับ ฟังแล้วแบบไม่ล้างหูแล้วก็ไม่รู้สึกรำคาญนะฮะ ต่อมานะครับเวทีเสียงนะครับของรุ่น Hana เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเวทีเสียงที่ค่อนไปทางกว้างนะครับ ก็คือมันจะมีความรู้สึกว่าเสียงของชิ้นดนตรีที่เป็นพวก percussion หรือว่าพวกเสียงชิ้นดนตรีรองด้านหลังเนี่ยเวลาที่เราฟังแล้วมันจะมีมิติแล้วก็ทิศทางที่ลอยออกมาเนี่ยมันฟังแล้วให้บรรยากาศในการฟังที่ดีนะครับ คือเสียงกีตาร์เนี่ยมันก็จะอยู่ แนบๆหูประมาณนี้นะครับ เสียงกีตาร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบกว้างไกลออกไป แต่พวก percussion หรือชิ้นดนตรีอื่นๆเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนมี layer อีกชั้นหนึ่งที่มันสามารถกระจายตัวออกไปได้อีกนะครับทำให้ฟังแล้วเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าคับแคบแต่อย่างใดนะฮะ ส่วนเสียงกลางแหลมนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแหลมที่ เป็นสไตล์แบบธรรมชาติหน่อยนะครับ ไม่ได้ boost อะไรขึ้นมาเยอะเหมือนกับในรุ่นออกซิเจนนะครับ แหลมของตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างที่จะทอดตัวได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ มันจะออกมาแบบ มีความ smooth นะครับ เวลา ที่เราฟังเพลงที่มันเป็นอ่าอย่างสไตล์เพลงแจ๊สอย่างเงี้ยที่มันมีเสียงฉาบแฉ snare ต่างๆนะเวลาตีลงไปเนี่ยมันก็จะทอดตัวออกไปได้ประมาณประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียงที่มันเป็นความระยิบระยับตรงนี้เนี่ยมันจะมีความแบบ ค่อนข้างที่จะแบบไม่บาดหูนะครับ เวลาฟังแล้วเนี่ยมันจะไม่ทำให้รู้สึกแบบรำคาญหรือว่าจัดจ้านจนเกินไปนะครับ ถ้าหากจะ ให้เทียบกันกับในรุ่นที่แบบราคาใกล้เคียงกันเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ของ Queen of Audio ในรุ่นที่เป็น Adonis นะครับ Adonis กับตัวนี้เนี่ยราคาใกล้กันมากนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ มีโทนเสียงที่ฟังสบายเหมือนกันนะครับ แต่ว่า character เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ถ้าเป็น Adonis เนี่ยนะครับ เสียงร้องเนี่ยจะหวานกว่านะครับ เสียงร้องจะ อุ่นอบอวลเลยนะครับ มาแบบนุ่มนวลมากนะครับ เวลาฟังแล้วมันจะเคลิ้มนะครับ แต่ว่าความคมชัดของพวกชิ้นดนตรีพวกเอ่ออย่างกีตาร์หรือว่าพวกเสียงย่านสูงๆเนี่ยนะครับ ในรุ่นที่เป็น Hana เนี่ยมันจะมีความคมชัดที่มากกว่า แล้วก็ให้เวทีเสียงทางด้านข้างเนี่ยที่ดูกว้างกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Adonis เนี่ยเขาจะเด่นแบบความลึกนะครับ ด้านลึกของเสียงมันจะมีความโอบล้อมมากกว่านะฮะ ถ้าใครที่ เคยฟังตัว Adonis แล้วรู้สึกว่า ชอบ character ประมาณนั้น แต่ว่าอยากได้เวทีที่กว้างขึ้นนะครับ ในรุ่น Hana เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะฮะ คุณพรพรหมถามว่าต่างจาก Tanya เยอะไหมครับ โอ้โห ต้องบอกว่าต่างกันเยอะมากนะครับ คือ Tanya เนี่ยมันจะเป็นตัวตัวที่เน้นแบบฟังสนุกเลยฟังเอามันเลยนะครับ ตัวเบสมันจะหนากว่านะครับ แต่ว่าพวกรายละเอียดเสียงความชัดหรือว่า image ของเสียงเนี่ยนะฮะตัว Hana เนี่ยคือดีกว่าเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันในเรื่องราคาเนี่ยแน่นอนว่ามันห่างกันเยอะนะครับ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าในช่วงราคาแบบ พันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอตัว Tanya เนี่ยก็จะฟังสนุกถือว่าเป็นตัวที่ให้รายละเอียดเสียงที่ดีในช่วงราคาแบบพันต้นๆเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็โดดมาเยอะนะ ถ้า ใครที่สนใจก็เดี๋ยวลองแวะเข้ามาฟังดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่เสียงดีแล้วก็น่าเล่นมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็งานเขาสวยด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเอา demo ไปไว้ที่สาขาเรือธงให้นะครับผม ก็เดี๋ยวใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาฟังได้นะครับ ตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือมีสินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะสำหรับ Tanchjim Hana นะครับผมถ้าใครที่ สนใจเดี๋ยวรอทางทีมงานนะครับ เดี๋ยวทยอยอัปเดตขึ้นหน้าเว็บให้นะครับ เพราะว่ามีสินค้าเข้ามาแบบพร้อมกันเนี่ยหลายรายการพอสมควรนะฮะ ตอนนี้ถ้าใครไป search หน้าเว็บเนี่ยอาจจะยังไม่เจอนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ให้ทีมงานรีบเอาขึ้นให้แล้วกันนะเผื่อใครที่อยากสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยนะฮะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะฮะแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันอีกทีนะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จะเอามารีวิวให้ชมเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ